ครับคลิปนี้มาดูวิธีการนะครับเลี่ยมดำแซมส้มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการทำนะครับ อันนี้เราดำแซมส้มหรือแซมอะไรแล้วก็ใช้แกนสีนั่นนะครับดำแซมส้มหรือว่าดำแซมเหลืองแซมเขียวอะไรเงี้ยครับวันนี้จะมาโชว์ดำแซมส้มนะครับเราใช้แกนสีส้ม3มิลนะครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็เข้าแกนปกตินะครับเหมือนที่เราเข้างานใสปกตินะครับ ทีนี้ เราจะมาทำการ ฉีดสีดำเข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มหัดใหม่นะครับต้องเปิดบล็อกตัวผู้ให้ห่างจากองค์พระ1มิลนะครับ เดี๋ยวองค์นี้ผมใช้แม่พิมพ์กระชับเดินให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับลักษณะการวางใบมีดเหมือนการเดินน้ำยาใสทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะเดินจากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับหรือว่าเดินจากบนลงมาล่างก็ได้นะครับถ้าในกรณีเป็นแม่พิมพ์ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยผมจะวางใบมีดคู่นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ ไหลของน้ำยานะครับ แล้วเราก็จะเสริมใบมีดด้านบนอีก1เล่มนะครับ นี่ครับ เพื่อให้มีช่องให้น้ำยาวิ่งได้สะดวกนะครับเพื่อน เนี่ยครับเป็นวิธีการเดินแบบง่ายๆสไตล์เรานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดน้ำยานะครับจากด้านล่างนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับช่วง ใช้ตัวหนีบนะครับเพราะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กระชับนะครับ นี่นะครับเริ่มปล่อยน้ำยาสีดำเข้าไปนะครับน้ำยาค่อยๆปล่อยเข้าไปนะครับ วางเข็มออกอย่าทิ่มเข้าไปหาองค์พระนะครับ ค่อยๆปล่อยน้ำยานะครับแล้วใช้ตัวหนีบตัวอ่อนๆนะครับเพื่อนๆหนีบไปแล้วก็ค่อยๆปล่อยมือนะครับ ค่อยๆปล่อย น้ำยาเขาจะไม่กระเฉาะเข้าแกนนะครับถ้าเข้าแกนคือรื้อทำใหม่เลยนะครับเพื่อน ครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบีบทางซ้ายนะครับ บีบทางซ้ายบีบทางขวานะครับแทงมานะครับให้น้ำยาไหลเข้าให้เต็มเลยนะครับอย่างเงี้ย ครับเต็มแล้วกดแล้วก็ดันตัวหนีบเข้านิดนึงครับช้าๆค่อยๆปล่อยตัวหนีบนะครับ ทำช้าๆครับไม่ต้องกลัวน้ำยาแห้งนะครับดันเข้านะครับ แล้วก็ถอดใบมีดออกนะครับมือนิ้วโป้งทางซ้ายกดไว้นะครับกดกระจกไว้นะครับ กดกระจกไว้นะครับแล้วก็ดึงใบมีดออก นี่ใบมีดตัวสุดท้ายก็ดึงออกแล้วก็หนีบปกตินะครับ หนีบปกติค่อยๆปล่อยนะครับ นี่ครับฝาหน้าดำแซมส้ม แล้วก็ต้องเดินฝาหลังสีดำอีกครับ ถ้าดำแซมส้มหรือแซมอะไรก็ตาม เราจะต้องเดินสีดำทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่เหรียญนี้แกน6มิลเลยนะครับพระองค์นี้ค่อนข้างหนา ใช้แกน6มิลนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใบมีดถ้าเดินสีดำใบมีดไม่ต้องเช็ดก็ได้ครับ ใส่เดินต่อเลยเพราะเราไม่ได้เดินแบบฉีดสีนะครับ นี่ครับใช้ใบมีดเดิม สำคัญครับใบมีด 0.3 มิลนะครับสเตนเลสแท้นะครับคู่ละ90 บาทนะครับเพื่อนๆใช้กันยาวๆนะครับใบมีดคู่ชีวิตนะครับ นี่ครับ นี่ สำคัญเหมือนกันนะครับใบมีดที่3ด้านบนเนี่ยนะครับ เอาละครับเริ่มฉีดค่อยๆฉีดเข้าไปนะครับเพื่อนเนี่ย นะครับน้ำยาเข้ามาละ ค่อยๆหนีบค่อยๆปล่อยมือนะครับให้น้ำยาเขาวิ่งขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ น้ำยาจะค่อยๆดันขึ้นมานะครับ เติมซ้ายเติมขวาไปนะครับเพื่อน เติมซ้ายเติมขวา ทำสมาธิดีๆนะครับ เติมซ้ายเติมขวาให้น้ำยาเขาวิ่งขึ้นมาหาใบมีดที่3อย่างเงี้ยแหละครับ นี่ครับ แล้วก็กดฝาหน่อยนิ้วโป้งทางซ้ายกดนะครับ ครับดันตัวหนีบเข้าค่อยๆปล่อยนะครับ เราจะพลาดไม่ได้นะครับพลาดคือทำใหม่นะครับ พลาดคือน้ำยาสีดำเข้าแกนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ แล้วครับ โอเค ผ่านนะครับเพื่อน ค่อยๆหนีบค่อยๆปล่อยนะครับ ปล่อยไว้สัก3 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเรามาเดินฝาหลัง ฝาหลังเราก็จะใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เป่าทำความเช็ดทำความสะอาดดีๆนะครับเพื่อนอย่าให้มีฝุ่นนะครับ กระจกก็ต้องใช้ ตัวบีบเป่าลมออกนะครับ จัดเรียงสัดส่วนให้เป๊ะนะครับ เอาให้เป๊ะนะครับ แม่พิมพ์ตัวนี้ ค่อนข้างกระชับเหรียญเลยนะครับ นี่ สำคัญนะครับใบมีดใบที่3ด้านบนผมถือว่าสำคัญเลยนะครับ เอาแล้วนะครับมาเริ่มฝาหลังกันนะครับ จะมีจุดเดือดก็ไม่ต้องกลัวมันครับเพื่อนๆจัดไป นะครับบีบช่วยนิดนึงนะครับกดเบาๆกดฝาเบาๆช่วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยตัวหนีบนะครับเพื่อนค่อยๆปล่อยนะครับ น้ำยาเขา ไม่เข้าแล้วครับถ้าเราค่อยๆปล่อยเนี่ยครับ ฉีดซ้ายฉีดขวาไปครับเพื่อน ฉีดซ้ายฉีดขวาไปครับ ปึ๊บ เนี่ยครับมีลมดันออกมาแล้วครับจุดเดือดออกมาแล้วปล่อยเขาครับไม่เป็นไร แล้วก็ดันใบมีดเข้าปกติของเรานะครับ เนี่ยครับเต็มแล้วนะครับ น้ำยาเต็มแล้วนะครับ หนีบไปเลย นะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ลองกดฝาดูนะครับตึงมือเปี้ยเลยครับ ถ้ากดฝาเรามีการยุบยุบยุบเนี่ยไม่ใช่แล้วครับแสดงว่าน้ำยาไม่เต็ม มีจุดรั่วแน่ แต่เรากดฝาไปหน้าหลังนี่ครับจะต้องตึงมือเลยนะครับเพื่อน มาดูอีกองค์นะครับ เหมือนเดิมครับวางสัดส่วนให้ดีนะครับ นะครับ ถ้าเดินปล่อยมือเบาๆนะครับเพื่อนๆน้ำยาไม่มีทางเข้าแกนพระเราแน่นอนครับ ข้างนอกเลอะไม่เป็นไรครับข้างในเรายังสะอาดครับยังไงต้องเจียออก เนี่ยครับ เหมือนเดิม เพื่อนๆก็ค่อยฝึกทำไปเลยนะครับเรื่อยๆนะครับให้ได้จับบ่อยๆนะครับวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับอย่าทิ้งนานนะครับเดี๋ยวลืมมือนะครับ ฉีดไปเหมือนเดิมครับเนี่ยน้ำยาค่อยๆดันไปแล้วนะครับ ครับปล่อยเบาๆครับเพื่อนๆปล่อยเบาๆ นี่ครับ แต้มซ้ายแต้มขวาไปครับ ปึ๊บ นี่เดือดช่างมันครับ นี่ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็จะได้ใช้แบบง่ายๆนะครับอย่าเพิ่งทำวิธียากนะครับทำวิธีง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพื่อน ครับหนีบแล้วครับ นี่ครับ เต็มแล้วครับ เอาละนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดำแซมส้มนะครับงานที่เรา ทำไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ น้ำยาไม่มีเข้าครับ ขอบส้มใสๆเลยครับ นี่ครับเหรียญแปลกๆนะครับ นี่เหรียญหนามากนะครับงานของลูกค้านะครับ ต้องใช้แกนสีส้ม6 มิลเลยทีเดียว นี่ครับ นี่ครับสวยเข้มขลังครับออกแนวเข้มขลังดำแซมส้ม นี่ครับเสมาเหรียญเมื่อกี้เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่หัวบัวตะไบไปแล้วจะเป็นมิติอย่างนี้นะครับขอบข้างใสๆส้มใสอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆไม่มีการน้ำยาเข้านะครับ นี่ครับ พอเราปล่อยตัวหนีบเบาๆนะครับหนีบเบาๆปล่อยเบาๆนะครับน้ำยาจะไม่กระเฉาะเข้านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยหัวบัวจะเป็นมิติอย่างนี้ครับดำแซมส้มมีเสน่ห์ครับ สวยจับยุค 90 เลยครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ นิสัยธรรมดานะครับ นี่ครับขอบข้างใสๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเอาไปฝึกนะครับไปฝึกกันนะครับจับบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับ มันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราทำบ่อยๆเท่านั้นครับโอเคครับ